สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป เชียงรายนะครับ ไปดูงานโล้ชิงช้าของชนเผ่าอาข่า ซึ่งในอำเภอแม่ฟ้าหลวงเนี่ยก็จะมีชนเผ่าอาข่าอยู่ประมาณ 17 หมู่บ้านนะครับ ก็ พวกเขาจะจัดงานพิธีฉลอง ก็เรียกอะไรนะบอตองชุหรืออะไรไม่รู้นะ ผมจำไม่ได้แต่ว่าเป็นพิธี ซึ่งเขาจะจัดขึ้นมาทุกปีที่ในจังหวัดเชียงราย แล้วก็ ในวันที่ 8 วันที่ 9 นี้ก็จะเป็น งานเทศกาลนานาชาติของเขาคือโล้ชิงช้า แล้วก็ พวกอาข่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่ แล้วนักท่องเที่ยวก็จะเดินทางไป ที่บนดอยแห่งนี้ และเรากำลังจะไปที่นั่นกันครับ ช่างภาพผมหิวนะครับ นอน 3 ชั่วโมงตื่นมาก็แบบว่ากินเลย <laughs> มาถึงก็ ลุยก่อนกินก่อนเพราะหิวมากนะครับ บนเครื่องก็มี <laughs> บนเครื่องก็สั่งอาหารไว้ให้แล้วนะครับ เที่ยวนี้เราไปกันทั้งหมดครับไป ช่างภาพก็มีแบกไปถ่ายให้นะครับ เราจะมีถ่าย 2 รายการนะครับ เป็น รายการหนึ่งเป็นของอาจารย์ชินเนาะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ EXCITE World คนโลกพิศวงนะครับ ซึ่ง จะเป็นเรื่องราวพิธีกรรมเกี่ยวชนเผ่าอาข่า แล้วก็ เราจะไปดูวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของเผ่าอาข่าทั้ง 17 เผ่า นะครับ ที่อยู่บนดอยตุงนะครับ เราไปดูกันว่าที่ในอำเภอแม่ฟ้าหลวงเนี่ย ชนเผ่าเหล่านี้เขาใช้ชีวิตกันอยู่อย่างไร ไม่แน่เราอาจถ้าเราโชคดีเราอาจจะไปกินนอนอยู่กับพวกเขาก็ได้นะครับ หมดเวลานอนแล้ว เดี๋ยวไปขึ้นเครื่องก่อนนะครับ เพราะยังไม่เรียกหรอก แต่ว่าเรารีบไปก่อนละ นะครับ ขอบคุณสำหรับที่หลับที่นอนนะครับ <laughs> ในห้องน้ำ อ๋อนี่ไง ทำไมผู้หญิงทั้งคู่อ่ะ
เราต้องไปรอตรงไหน
อะ
เราต้องไปรอตรงไหน
ด้านโน้นนะ เกตด้านโน้นนะ ดูตัวที่เจอ
B3
B3
B3A
ถูกไหม
21
เออ
V3 นี่พี่เกต V3
อืม มึงเป็นภิกษุสามเณรเหรอจะนั่งตรงเนี้ย แล้วบวชแล้วก็ค่อยบอก